ไปครับ
เต้ค่ะ
ครับ ชื่อท็อปครับ ชื่อโน้ตครับ
จะบอกว่าเสียงไม่ได้ยินเลย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเดินไล่ถามทีละคนแล้วกันนะคะว่าตอนนี้กำลังแข่งในรอบไหนอยู่คะ
นี่เป็นเกมที่สอง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
โอเคครับ สบาย
สบายนะคะสู้ๆนะคะ
ครับผม
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะตอนนี้รู้สึกไงคะ
ก็ชิวๆไว้
สวัสดีค่ะตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ก็สนุกดีครับ
แล้วมีอะไรจะฝากถึงฝั่งตรงข้ามไหม
อย่าโหดนะครับฝั่งตรงข้ามอ่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ครับผม ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
อย่าเกร็งนะคะสู้ๆนะคะ
ครับผม
คนสุดท้ายแล้วค่ะไม่ได้ยินเสียงเลยชื่ออะไรนะคะตะกี้
ชื่อนัทครับ
ค่ะตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็เฉยๆครับ
เฉยๆนะคะสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ
หัวใจเต้นเป็นจังหวะฮิปฮอปครับ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก กลับบ้านครับ
กลับบ้าน ไม่ไปหมูกระทะตามที่คนอื่นเขาไปกันหรอ
ไม่กินหมูกระทะครับ
โอ้
ได้รับประสบการณ์ใหม่ ไม่เคยออกมาแข่งนอก
รู้สึกแปลกใหม่ดีครับ
ค่ะ ความรู้สึกค่ะ
ตื่นเต้นดีครับ
ค่ะความรู้สึกค่ะ
ตื่นเต้น
ความรู้สึกค่ะ
ร้านไฮโซดีครับ
โอเคนึกว่าตื่นเต้นสาวจะได้บอกว่า
อ๋อ
มึงโกอ่ะรู้สึกยังไงคะ
ก็ ร้านไฮเทคดีครับ